โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Plug Card Fight ปักกัดเกมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับแวนการ์ดเช่นเคยนะครับ กับ BT เอ้ย
วี
DT07 นะครับ แล้วก็ DT08 นะ เป็น deck ของ อะไรนะ
Link Joker
Link Joker นะครับกับ
สายดีลิเตอร์
โมบิด้านักกล้ามนะครับ
เบอร์ดังเงือกนักกล้าม
โอเค วันนี้เราจะมาของ Link Joker ก่อนละกันนะ Link Joker จะมี 2 แบบนะครับ ให้เลือกกันนะ ก็ไม่รู้ว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็หวังว่าจะไม่เกลือนะที่หยิบมาวันนี้ <laughs> แต่โมบิด้านี่ไม่เกลือแน่นอนนะครับ มีต้อง6แบบนะ
ใช่เดี๋ยวไปลุ้นเกลืออีกกล่อง booster อีก
มันจะเกลือตอนที่ต้องซื้อมาเยอะๆ เพื่อที่จะเอาตัวเดียวนั่นแหละนะครับ เพื่อที่จะหาตัวหนึ่งตัวที่เป็นฟอยล์แล้วก็ปั๊มทองนะครับ เพราะว่ามันให้ต้อง6แบบ มันจะเกลือตอนที่6แบบนี่แหละ แต่ของ Link Joker เราไม่รู้เลยนะว่าจะได้อะไรบ้าง ข้างหลังเขาก็จะแถมให้ด้วยนะครับ เนื่องจากซื้อออนไลน์นะ ซื้อหน้าร้านไม่ได้แถมนะครับ
เดี๋ยวแถมให้ใบเดียวด้วยนะ ใบเดียวว่าเออใบเดียว <laughs> กูจะใช้ไงวะ
อันนี้เป็นของShadow Paladin นะครับ เก็บ2ได้ใช้ไหมตัวเนี้ย ไม่ได้ใช้ด้วยหรือเปล่า
ไม่รู้เอาไปการ promo ใบเดียวจะใช้ไงไม่รู้เลย รอริงสายกินอย่างเดียวสายเดท อันนี้สายนั่นสายดีลิเตอร์
ก็โดนห้ามแข่งอยู่ดีป่ะวะ
นั่นเลย รอลิงขาว
ยกเว้น โดนล็อกทุกอย่างนะครับ ยกเว้นโมบิด้าใส่นักกล้ามนะ ตีเป็นหมื่น ตีเป็นแสน
แค่ทำยูด้าก็ไอ้นั่นอ่ะ
เปิดเกมแรกมาก็
ไอ้ อะไรวะ
ตีได้ละ10,000
นะเด็กโปรเทคจะตีแรงกว่าฟอสอ่ะไอ้ เมกากิลัสอ่ะ
อ่ะ เหมือนเดิมนะครับ ได้การ์ด
อุ้ยสวยนะ
ไม่ใช่การ์ดสิ
เพย์แมท
แผนที่ แล้วก็
ที่การเล่น
วิธีการเล่นอะไรนู่นนี่นั่นมา
สวยสวยสวย
โอเค ด้านในนะ ก็จะมี เดี๋ยวค่อยพูดแล้วกันนะครับ แกะซีลก่อน โอเค อันนี้เอาหลบกล้องได้ครับ อันนี้มันต้องเปิดข้างล่างก่อนนะ เราเปิดถูกแล้ว แต่ว่าของ Battle Spirit มันสลับกัน
ใบหลังสุดจะเป็นไอ้วิธีการเล่น
แล้วก็อันนี้โปรโมใช่ไหมเอ้ย
อันนี้สุ่ม
อันนี้สุ่มนะครับ เอาแยกไว้นี่ก่อน
อันนี้เป็นอันนี้อันนี้ก็แยกไป
นี่เป็นนี่ โอเค เดี๋ยวเบสจะแยกสุ่มแยกอะไรออกมานะครับ ส่วน
อ๋อ
เรามาดูการ์ดใกล้ๆกันดีกว่านะครับ เกรด3ใบแรกนะครับ ชื่อว่า
Docking Deleter เกออน
เกออนนะครับ เกรด3นะ เป็น อะไรนะ ฟอส
ใช่เป็นฟอส
ได้มาทั้งหมด
2 ใบ
2ใบนะครับ
เฮ้ยอินโดลิงขาวเลยเปิดมาก็ลิงขาวเลย
ลิงก์ขาวมาให้ตกใจเล่นๆนะครับ เดี๋ยวไปสูบอีกที <laughs> ชื่อ นู่นดูในนู้นดิ
อ๋อตัวนี้นะ
พี่มองไม่เห็นต้องให้กล้องดู
ชื่อ
อ่ะใกล้ๆใกล้ๆ
อโรมาทันเบอร์อโรมาทันเบอร์ดากอนนะครับนี่เป็นตัวสายเคออนนะมันเป็นลิงขาว
อโลมาทันเบลอหรือเปล่า
อโรมาทันเบอร์
จะได้เท่ๆหน่อย
ดากอน
ถ้าเบลอๆก็แบบ
ลิงขาวลิงขาวอันนี้ของลิงขาวได้มา 4 ใบ
เบลอๆไปได้มาทั้งหมด 4 ใบนะครับ ตัวต่อไปเกรด2
สวิตดีลิเตอร์ กีรา กิ อารี
กีอารี
กีอารีเป็นดีลิเตอร์เกรด2นะเป็นตัวไลท์ตัวเล่น ได้มา
กีอารีกีอารีนะครับ
3ใบ
3ใบ อ่ะ ตัวต่อไป
เป็นวานิลานะครับ โบติงดิลิเตอร์กิโอนะฮะกิโอ
มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะตัวนี้
วานิลา ได้มา4ใบทีเดียว ต่อไปก็ลิงก์ขาวฮะตัวนี้ใครเล่นลิงก์น่าจะรู้จักกันดีใช้บ่อยตัวใช้
art ใหม่ art ใหม่
ร้านใหม่ก็ เกรด 2ชื่อบิ๊กกันเนอร์แห่งดาวแปรแสงระเบิด
ชื่อ
มันต้องอย่างเงี้ย
ได้มาทั้งหมด 4ใบ
4 ใบ นี่ต่อไปตัวไลท์เกรด1 Format Deleter ไกอัน
ไกอันไกอัน
ได้มา 4 ใบ4
3 ใบ อ๋อสี่ <laughs> ตัวต่อไป ไอ้นี่วะเนี่ย ในไซตามะวะเนี่ย
เบรกกิ้งดีลิเตอร์ครับ กาตาลิโอ
กาตาลิโอ
ได้มา4ใบ
มันตะเขียบในไซตามะวะ
นี่ครับ
ตัวต่อไปPerfect Guard
ไปก่อน PG ที่เรารู้จักกันดี
ชื่อมาหน่อยเผื่อใครจำไม่ได้
กงล้อแห่งจักรวาลคอสโมแชมเพช
จริงๆเรามี ตัวนี้อยู่นะครับ แต่ว่าเป็นภาค G
ใช่อยู่ในกล่องของ
อ่ะ ตัวต่อไป
บัตโจ๊ก ขั้วลบแห่งการเสื่อมสลายแมกโทเทีย
แมกโนเทีย
นะฮะ ลิงขาว
ได้มาทั้งหมด4ใบนะครับ
ไปก็ตัวเริ่มครับ
เอ้ย ตะขาบมาอีกแล้ว
<laughs> ตัวเริ่ม
ลูอิ
สเปกตราสเปรามาว่าสเปราปะ
ลูจิอ่ะ ไหน สเป
สเปรา
กตา ดิลิเตอร์
เตลาสปะหรือสเปกสเปราก็ได้สเปราก็ได้
สเปซป่ะ สเปรา
เปราดีลิเตอร์ลูจิ
สเปร่า สเปร่า ได้1ใบ ไม่ใช่
ตัวเริ่มมันเป็นตัวเริ่ม
ตัวเริ่มเกรดสูง ตัวต่อไป
แล้วก็เป็นทิกเกอร์ครับ
ทริกเกอร์
อันนี้น่าจะเห็นกันหมดแล้วนะเพราะมันมีขายแล้ว
วูฟ นะครับ ได้ทั้งหมด4ใบนะ
เนี่ยอันนี้มาจากไอ้นี่รอยัลของภาคจีรอยัลลิงใช่
แล้วก็ Critical เหมือนเดิมนะครับ ชื่ออะไรเอ่ย
ลูกเตะทำปัญหา อะไรไม่รู้ อุ้ยอันนี้ตัวใหม่ อันนี้อันใหม่
อันนี้เป็น
draw
draw นะครับ
เนี่ยไม่กล้าใช้ไม่กล้าเอา PG มาใส่แทนเลย
ดูชื่อแล้วกัน ไปเร็วๆนะ
สี่ใบฮิวฮิวตัวเดิม
ตัวต่อไป hearing
ฮิวตัวนี้เนี่ยโผล่ในโอภาคโอเวอร์เดย์ด้วยนะ
แล้วก็จะเป็นพวกฟอร์สทั้งหลายนะครับ
ฟอร์นะครับ
แล้วก็ อันนี้เขาก็จะไม่ ทำโกงๆเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ที่ต้อง
เฮ้ย
ไปสุ่มไอ้พวกนี้ด้านหลังนะครับ
การภาคจีมันเป็นการแถมให้สองใบ
แล้วก็ Perfect Guard แก้
ของภาคจีของภาคจีนะภาค
อะไรก็ไม่รู้ แต่เขาบอกว่าเอามาเผื่อ
ใช่ของภาคจี
<laughs> เผื่อทำไมก็ไม่รู้นะครับ สองใบนี้นะ โอเค จบกันเพียงเท่านี้นะครับ เผื่ออะไรวะ ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันดูในคลิป
คนเล่นพรีเมียมเปล่า แต่ตัวนี้ art ใหม่นะ
น่าจะพรีเมียม
art ใหม่
อ่ะ เรามาดูสองใบนี้ว่ามึงจะได้อะไรบ้าง ฟลอย ใบ <laughs> เลือกว่า โอ้โห ไม่มีนี่ว่ะ ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีลาย
มาลองเปิดเลย
ใบแรกก่อนฮึบ
แกเปิดเลย กิฟกูเกลือหนึ่งวัน
<laughs> กิฟ อุ้ย เฮ้ย เหมือนสามมิติเลยว่ะ
เฮ้ยแต่กิฟสวยนะ
เอ้ยกิฟสวย กิฟสวย อ่ะ อยู่ไหนวะ นี่
ธรรมดา
เหมือนสามมิติเลย ก็ใช้ได้อยู่ กิฟ
แม่งมีกิฟฟอสทุกอันแหละทุกตัวแหละ
เอากิฟมาแยกไว้นี่เลยเหรอ
ทุกตัวมีกิฟทุกตัวแหละ <laughs> ชาโดก็มีบัตเตอร์ดาร์ก็มี
<laughs> ตัวต่อไป
บัตเตอร์เบดก็มี
กิฟปะวะ <laughs>
เกลือตัดเลือกบูอาร์ก็อยู่ไหน ใครไม่เลือกกล่อง
นี่ไง มึงได้ใบนี้มาแล้วเนี่ยใบนี้มาแล้ว
มันไม่ full art ไงใครเลือกกล่องไว้กูเดินไปด่าหน้าร้าน
มึงไง
เขาไม่ได้เลือก
มึงกด
เคลียร์กดเขาไม่ได้กดด้วย
มึงไม่กด มึง ไม่กด 1 2 3 1 2 3ก่อน
เขาไม่ได้กดเดี๋ยวไปร้านพี่วินก็ได้เยี่ยไปซื้อ
มาบ่นเลยบ่นไปบ่นเลย
full art ไปซื้อ full art ร้าน
โอเค ก็ จบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับการเปิด
แล้ว ฟอยใบนี้อยู่ไหนอะ
ฮะ เออว่ะ นี่อยู่นี่ ไม่ใช่ อยู่ใบหลัง
อ๋อ
อ่ะ อย่างน้อยก็มีใบฟลอยสวยอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้เหมือนสามมิติเนาะ ก็ยังดีมันได้สามมิติอะนะ
เอ้ย แม่งบอกแล้วเด็กฟอสผมมีทุกตัวครับคลิป
โอเค ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันหน่อยนะครับ แล้วก็ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่เราจะลงมานะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า เดี๋ยวไปสุ่มมูบิด้าต่อ